อาจารย์ครับ เป็นยังไงลูกศิษย์ลูกหางวดที่แล้ว 50 เขาถูกหลายบ่อาจารย์
โอ้ บางคนก็ได้ 700,000 800,000 ผู้ลางคนก็ได้หลักล้าน
ปาด
ในบ้านได้ล้านแปดก็มี
ปาด
เออ บางทีรถกายไปกายมาอยู่นี่ละ
โอ้ เขาถูกขนาดนั้นเลยเหรออาจารย์
แม่น
อยู่ที่ดวงเนาะ
บารมีปู่ผาขาวมหามุนีนาคราช
โอ้ แล้วคนที่มาจุดเทียนสะเดาะอะไรเนี่ย สะเดาะเคราะห์อะไรเนี่ยอาจารย์ เขาได้โชคกันหลายไหมอาจารย์
หลาย มาแล้วมาอีก
มาแล้วมาอีกเลยเหรอครับ
คอนเซปต์เลย มาแล้วต้องมาอีก
มาแล้วต้องมาอีก
แม่น
ปาด พอเขาได้โชค สวัสดีครับอาจารย์ครับ วันนี้ได้เดินทางมาหาอาจารย์ต้อมนะครับ อดใจไม่ไหวครับอาจารย์ 50 เป็นเหตุ
ว้าว
เออ
เออ
เอฟซีก็อยากมาหลายคนอยู่
ครับ
บอกพิกัดแม่อาจารย์ดงนาคนครอยู่ตรงไหนนะคะ
ดงนาคนครก็คือศาลเก่าปู่เกศแก้ว
ครับ
เป็นตำนานต้นตำนานพญาเกศแก้วนาคราชา
ครับผม
ครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะครับ มาขอพร มากราบไหว้ มาร่วมปิงปอง ได้โชคได้ลาภไป
โอ้ หลาย เขาได้หลายไหมอาจารย์แต่ละคนมาเนี่ยครับ
ที่กลับมาแก้ก็มาแก้หนังแก้บน ก็บน นี่บนหนังเนาะหนังกลางแปลง
ครับ
แล้วก็ผู้ลางคนก็บนโต๊ะบวงสรวง ซี้นะ บนนางรำ
ครับ
ซี้นะ แล้วก็กลับมาก็ได้ ผู้ลางคนก็มา 10 เทื่อ แต่ว่าถืกอิหยังก็ดอกกระเดียผู้เดียว
ป๊าด
เออ คนหมู่มาหมู่ก็ถืกนำกัน
ครับ
งวดที่แล้วตัวใดก็อาจารย์
งวดที่แล้วได้ 5005
โอ้
แต่ว่ามีแต่ช่องกล้าดอก
โอ้
ไปเฮ็ดหยังมื้อ
ไปอันจุดเทียนให้เขา
อ๋อ ไปจุดเทียน
เออ
วันนั้นผมเห็นอยู่ ไปจุดเทียนอะไรกันครับ
จุดเทียนมงคล
จุดเทียนมงคล
สะเดาะเคราะห์ต่อชะตารับโชค
ครับ
สิเป็นเทียน
นี่บ่ค่ะอาจารย์ ยกให้เบิ่งได้นี่
เออ ยกให้ดูนะอาจารย์
เทียนล้านนา
เต็มเลยนะครับเนี่ยตอนนี้นี่
แม่น เทียนล้านนา
บูชาบ่จ้ะ
แม่น บูชา
เท่าใดนี่อาจารย์
เล่มละ 199
199
แม่น นี่สั่งจองมาเด้อใกล้สิถึงแล้ว
โอ้ ครับ
มื้อ
จะจุดวันไหนอาจารย์
วันที่เท่าใด
วันที่ 8 เดือน 8 มื้ออื่นนี่แหละ
โอ้
เบอร์โทรบัดนี้
แม่น มื้ออื่นเลย รีบด่วนเลย
เบอร์โทร
ทันไหมนี่
จ้ะ
ต้องเฉพาะภายในวันนี้ใช่ไหมอาจารย์
ภายในวันนี้กับพรุ่งนี้ ช่วงเย็น
กับพรุ่งนี้
มีเวลาถึงช่วงเย็น จองเข้ามาได้
แล้วรอบนี้จะไปจุดที่ไหนครับ
จุดที่นี่แหละ
อ๋อ ไม่ได้ไปจุดที่บ้านกล้าใช่ไหม
ใช่
เอาจุดที่
ที่นี่
ของเราเลย
เออ เวียนไปจุดแต่ละหม่องสถานที่
โอ้
แต่ว่าเดือน 8 นี้จะจุดที่นี่
ครับ
บางคนไปแล้วก็ได้โชค มันเป็นเทียนเบิกทาง เทียนเบิกโชควาสนาแก้กรรมแก้เคราะห์ เพราะว่ามันเป็นพิธีโบราณ
ครับ
นะเฮามาสวด
เขาทำไปขออนุญาตถามเนาะ เขาทำไปนี่ขวัญกำลังใจเนาะอาจารย์เนาะเขาเป็นไงครับมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมอย่างเงี้ยอาจารย์
บางคนก็ มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานการเงิน
เออ
ครอบครัวเย็นลงจากครอบครัวทะเลาะเบาะแว้งกันก็เย็นลง
ครับ ครับ
มันเป็นลักษณะนั้นมันเป็นเหมือนต่อชะตาต่อชะตาครอบครัวต่อชะตาอายุ เคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปี
ครับ
แล้วก็ พิธีสะเดาะเคราะห์ในตัวแล้วก็บูชารับโชคมันสิมี3เล่ม เล่มนี้ต่อชะตาเล่มนั้นสะเดาะเคราะห์เล่มนั้นรับโชคจังซี่นะมันจะ
อืม เราต้องเอาทั้งสามอันใช่ไหมครับ
แล้วแต่เฮาสิรับโชคเฮาก็จุดรับโชคเฮาสิต่อชะตาเฮาต่อชะตา
อ๋อต้องแจ้งอาจารย์มา
เฮาจะ แม่นสะเดาะเคราะห์เฮาก็จะสะเดาะเคราะห์ หรือว่าผู้ใดตกปีบ่ดีเคราะห์บ่ดี
ครับ
ต่อชะตาเฮ็ดหยังก็มีแต่หลุยแต่สุยแต่หยังจังซี่นะ
ครับ
คือต่อชะตา สิได้งานก็บ่ได้จังซี่นะ
ครับ
มันตกปีชะตา
โอ้
นั่นน่ะมันเป็นลักษณะนั้น
ครับ
บางหันก็ไปจุดให้เพิ่น
เลยได้50 เลย
ก็เลยแก้ความฝัน
ครับ
FC เพิ่นถามว่าอาจารย์ต้อมได้เลขตัวใดกับเฮาก็บ่ฮู้ว่าเป็นเลข
ครับ
ก็เลยมาตีความฝันให้เพิ่นฟัง
อืม
ในว่าฝันเห็นอันผู้หญิงศูนย์ให้ผู้หญิงแล้วก็อัน ไปปล่อยหลานย่างมาว่าซั่น
ครับ
เพิ่นก็เลยว่า มีหญิงก็เป็น4ผู้ชายก็เป็น5เพิ่นว่า
ครับ
0ก็0 0 4 0 5 5 0ว่าซั่น
ถูกเลย
อืม
โอ้
เพิ่นได้ถือ
งวดนี้เด้อาจารย์
วันนี้ก็ฝันต่อ
ฝันไป
ฮะฝันว่าจังไงอาจารย์
ฝันเห็นพ่อลุงผู้เราเสียไปแล้ว
ครับ
อันนี้ฝันจำได้เด้คันฝันจำบ่ได้ก็คือแบบว่า มันบ่แม่นจังซี่นะ
ครับผม
อันนี้ฝันจำได้แล้วก็เห็นเหตุการณ์ บ้านเฮียนเพิ่นนี่ เพิ่นเขาเจ้าไปนอกไปหน้าเนาะ
ครับ
บัดทีนี้เฮาฝันเห็นเบิดซุคนนะฝันเห็นลูกเพิ่นฝันเห็นแม่ป้าฝันเห็นพ่อลุงเพิ่นตายไป บัดทีนี้ ฝันว่าไปเฮียนเพิ่น บัดนี้เพิ่นกำลังอันปาดซี้นหมูแหม แผ่ออกแล้วไปตากไว้นำขี้ดินแหม
อืม โอ้
ก็เลยว่าเอ้าแม่ป้าคือมาตากไว้จังซี่ว่าซั่นว่าสิเอาไปหยังนี่สิเอาไปขายว่าซั่นเอ้าเอาไปขายคือมาตากไว้นำขี้ดินว่าซั่นตากเต็มเฮียนแล้วอยู่
เออ หมูนะเนื้อหมูนะครับ
เนื้อแม่นเนื้อ
โอ
นั่นล่ะ
้
บัดทีนี้ลูกชายเราก็นั่งอยู่หั่นล่ะ
ครับ
บัดนี้ก็เลยไปเห็นพ่อลุง พ่อลุงเจ้าเฮ็ดหยังว่าซั่น
อืม
โอ้ยกำลังเฮ็ดเวียกซอยเด็กน้อยว่าซั่นว่า
ครับ
บัดนี้ก็เลยฝันนี่ล่ะก็เลยฝันเห็น บัดนี้ก็เลยมาถามแม่แม่ก็บ่รู้จักว่าบ้านเลขที่ตัวใด
นี่แหละบ้านเลขที่นะอาจารย์
อืม
บัดนี้ก็เลยมาแต่ทุ่งฝนมื้อวาน
ครับ
บัดนี้ก็เลยกลับมา ก็เลยเห็นเพิ่น
อืม
เพิ่นกำลังตากหยังบุล่ะ
เออ
เออตาก
เหมือน ในฝันเลยวะ
เออเหมือนในฝันเลยอยู่เดินก็เลยตีไฟเลี้ยวแอบก็เลยเปิดกระจกแม่ป้าบ้านเลขที่ตัวใดว่าซั่น
อืม
เออ
อืม
เราก็เลยว่า36ว่าซั่น
บ้านเลขที่ 36
36
เออ มาที่นี่เชื่อบ่ว่าที่ว่าฝันที่ว่าพ่อลุงเพิ่นสร้างเฮ็ดเวียกซอยเหลือเพิ่นต่อเติมบ้านเพิ่นอีหลี
เออเหมือนในฝันเลยเหรอครับ
เออ แม่นเหมือนในฝันเลยแม่เพิ่นว่าโอ้แสดงว่าเราก็ยังบ่ไปเดะเนาะว่าซั่น
โอ้ลุงนี่คือเสียแล้ว
อืม
เสียแล้ว
อายุเพิ่นเท่าใดค่ะอาจารย์
อายุพ่อลุง61
ตอนเสียใช่ไหม
แม่น
อืม
61ปี
61 ปี
แม่น บัดนี้ลูกชายเพิ่นก็มาเด้บัดทีนี้เห็นลูกชายเพิ่นอีกย่างมา
ครับ ลูกชายเสียหรือยัง
<laughs> บ่
บอกยังเนาะ
เออลูกชายเพิ่นมื้อวานก็เห็น เออ
ในฝันเลย
เออแก้ความฝันสู่เราฟัง
เออ
นั่นแหละ
ฝันเป็นจริง
แม่น
บ้านเลขที่36
ว่านก็ไปจับเสี่ยงโชคอยู่แม่นาคีก็ได้ ตัวใดวะ ได้6โอ้ได้86
86
86
กับอัน344บ่
สามตัวคือ344ใช่ไหมอาจารย์
เออแม่น
อืม
ไปจับปิงปองนะ
ครับ
จับเหรียญนี่ซื้อดอก
344
พอดีเป็นเลข3ตัว
อืมได้สามตัวพอดีเลยเนาะอาจารย์เนาะ
อายุโอปอพอดี 43
สาม 344นะฮะ
มันก็เลยอั่น แล้วการเขาเจ้าขามลาวดีดีเด้อยู่นี่
อืม
เขาเจ้ามา
อืม
จุกปิงปองเอาอยู่ศาลปู่นี่ล่ะ
ครับ
เพิ่น ได้ขามลาวดีดี
อื
<laughs>
ม
คำเล่าไปพร้อม
เออ
ไปตามเล่าพร้อมเนาะค่ะเนาะ
แม่น เป็นลักษณะนั้น เพราะเขาเจ้าจุดธูปจุดเทียนนี่เขาเจ้าก็กลับมาอีก
ครับ
กลับมาอีก มาบูชาอีกเทิงเต็มเทิงหลังตู้นะส้มก็
โอ้แสดงว่าข้างบนนี้คือคนบูชาแล้ว
แม่นเขาก็ติดชื่อติดหยังให้
แล้ว งวดเมื่อกี้เขาถูกเท่าไหร่นะอาจารย์
1,800,000
50 ล้านแปด
1,800,000
โอ
1,800,000
้
ย้อนอันนี้บ่อาจารย์
มาจุดเทียนนี้ใช่ไหมครับ
แม่นมาจุดเทียน
โอ
ป๊
้จุด
จุด
าด
เทียน
เทียน
บาทนี้ละสิถือสุงวดพี่น้อง
โอ้
มาเด้อมาเด้อมาเด้อเปิดโชคนำกัน ไผสิจองเทียนเล่มเท่าใดคะอาจารย์
199เล่มละ199
เล่มละ199
จองมาได้เด้อจ้าเด้อ
ชุดแรกจะจุดวันที่8คือพรุ่งนี้
ใช่ ใช่
เออ
แล้วชุดสองจะจุดวันไหนครับอาจารย์ครับ
สองก็จะ30ปลายเดือน
30 ปลายเดือนนะครับยังทันอยู่เนาะ
ทันอยู่
ยังทันอยู่นะครับ FC ครับผมคือเขา
จองไว้เลย
จองไว้เลยนะครับ
ว่าจะต้องมาพิมพ์ชื่อพิมพ์นามสกุลใส่
ส่งชื่อที่อยู่มาชื่อนามสกุลมาเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
โทรมาเลยค่ะ 0928618214แอดสิจดไล่ซื้อแล้วมาส่งอาจารย์เนาะมาพร้อมกัน
คือเขาจุด คือเขาจุดปุ๊บเขาได้โชคได้ลาภอย่างนี้เลยอาจารย์
ได้โชคได้ลาภบางคนก็
ครับ
เสริมดวง
ได้การงาน
ครับ
มันเปลี่ยนบางคนตกปีเคราะห์ปีไม่ดี
ครับ
บางคนคนป่วยอย่างเงี้ย ก็หายก็ ตรวจเจอโรคเจออะไรเนี่ย
โอ้อันนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ FC นะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับใครอยากจะ
เป็นการเสริมดวง ค่ะ
จุดเทียนก็สามารถทักหาได้นะครับ
จุดเทียนเสริมดวง
ติดต่อได้ทางไหนเอ่ย เอายกให้ดูหน่อยครับ
โทรเลยจ้าเดี๋ยวสิจดเบอร์จดซื้อไว้เนาะค่ะ199เนาะอาจารย์
199
ค่ะ
ต่อเล่มใช่ไหมอาจารย์
ต่อเล่มใครจะจุด 3เล่มก็ได้
สมมุติว่าจุ ด 3เล่มก็ได้ใช่ไหม
ใช่
มีอะไรบ้างครับเทียนเนี่ยฮะ
มีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตารับโชค
รับโชคเลือกเอาจะเอาอะไรก็ได้
เลือกเอา
โอ้สามเหลี่ยม
สามเล่ม
ปะโท
ได้เบิด
ใช่
ได้เบิดพี่น้องสามเหลี่ยม
เอาทักมานะครับ FC ครับใครอยากจุดเทียนสะเดาะเคราะห์นะครับทักมา
มัน
รับโชค
ได้นะครับผม หรือว่าโทรมาก็ได้นะครับ เอาเดี๋ยวมาดูแนวทางกันนะครับ
ข้าเจ้าวันได้ข้าเจ้าก็เปิดโชคได้โชคได้การค้าขายต่างๆ เป็นลักษณะนี้
บางทีก็มาขอเองใช่ไหมครับอาจารย์ส่วนมากเขามาขอเองใช่ไหมที่เขาได้กันเนี่ยครับ
แม่มาขอเอง
มันอยู่ที่ดวงคนเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่
เขาก็มาล้วงไหอย่างนี้แหละครับ
มาหลายทีมแต่ว่าหางได้ตัวเดียวกัน
เออ ได้ตัวเดียวกัน
วันนี้ทุกวันพุธเนาะเพิ่นสิมาแก้บน
ครับ
ก็มาพร้อมกัน <laughs> มาเจ้ามาหยังมาแก้บน
โอ้
ได้ตัวใด ได้ตัวเดียวกัน
ทั้งที่มาคนละรอบใช่ไหม
แม่นว่าคนละรอบมัน้ก็แปลกอยู่เด้
โอ นี่นะครับ
นั่นแหละ